Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันสิบเก้า สีดำคันนี้เหมาะกับคุณลูกค้าที่กำลังมองหารถที่มีค่อนข้างขนาดใหญ่
Okay.
ราคาไม่แรงด้วย ผ่อนยาวๆ แปดสิบสี่ งวดสบายๆเลย ซื้อไปใช้ไม่ต้องซ่อมรับประกันสูงสุดให้ สาม ปีเต็มหลังการขายสำหรับคันนี้ราคาอยู่ที่ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับมิ้นอีกแล้วนะคะ วันนี้มิ้นพาลูกค้าทุกท่านมาชมรถรีวิวแบบจัดเต็มเลยกับเจ้าคันนี้นะคะ Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันสิบเก้า สีดำคันนี้ อยากรู้เลยใช่ไหมคะว่าออปชันของเขามีอะไรบ้าง
Okay.
เดี๋ยวมิ้นนะคะ จะพาไปชมทั้งออปชันภายนอกและก็ภายใน เดี๋ยวไปดูรีวิวแบบจัดเต็มกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็มาเริ่มกันที่ด้านหน้า ด้านหน้าของเขาเนี่ยคุณลูกค้าจะได้แบบสไตล์โฉบเฉี่ยวมากๆ เข้ากับตัวรถมากๆ ด้วยเส้นสายแล้วก็เหลี่ยมมุมของเขานะคะ ที่ทำให้รถเนี่ยดูโดดเด่นมากๆเลย มาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แล้วก็มีไฟ daylight ให้แล้วนะคะ สวยงามมาก และยังไม่พอมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าให้ด้วย ซึ่งกระจังด้านหน้าของเขาเนี่ยออกแบบมาด้วยสีเทาแล้วก็สีดำผสมผสานกันนะคะทำให้ดูลงตัวมากขึ้น
Okay.
ในส่วนของด้านข้าง อันนี้เป็นล้อแม็กของ Toyota ขนาด สิบหก นิ้ว ยางและแม็กยังคงสภาพใช้งานได้สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมที่กระจกด้านข้าง กระจกด้านข้างของเราเนี่ยตัวนี้มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้แล้วเรียบร้อย แล้วก็มีพร้อมกับเส้นสายด้านข้างรถเนี่ยมีโครเมียมให้นะคะ เป็นวัสดุโครเมียมที่ข้างประตูที่ขอบกระจกนะคะ
Okay.
ทั้งสี่บานเลย แล้วก็เป็นมือเปิดประตูแบบโครเมียมให้แล้วด้วย ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูที่ด้านท้ายของเขาว่าเขาจะจุของได้เยอะแค่ไหนสำหรับลูกค้าที่มองหารถ C segment นี้นะคะสำหรับไปเที่ยวกับครอบครัวเนี่ยก็เก็บของได้เยอะมากๆจุใจเลย ดูด้านท้ายของเขามีขนาดกว้างมากๆจุของได้ประมาณ ห้าร้อย ลิตรเลย และยังไม่พอเท่านั้นนะคะ ยังมีชุดอุปกรณ์ ปะลมยางแล้วก็แม่แรงยังคงอยู่ครบเลยนะคะ อ่าแล้วก็ล้อยางอะไหล่ด้านล่างก็ยังอยู่ครบสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าและยังไม่พอเท่านั้นเขายังได้เป็นไฟเบรกนะคะ แอล อี ดี ไปแล้ว แล้วก็มีกระจกไล่ฝ้าให้พร้อมไฟเบรกดวงที่สามที่กระจกให้นะคะ มีไฟเบรกทั้งหมด สาม ตำแหน่ง และยังไม่พอเท่านั้นมีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ด้วย สี่ ตำแหน่งเลย มาพร้อมกับกล้องมองหลังนะคะ ในส่วนของรถ Camry สองจุดศูนย์ จี คันนี้ แล้วก็เดี๋ยวไปดูภายในว่ามีออปชันอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ในส่วนของภายในคันนี้เขาจะออกแบบมาด้วยสีดำเป็นเบาะหนังให้แล้วนะ สวยงามมากๆเลย แล้วก็พวงมาลัยตรงนี้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนัง มี ตัวฟังก์ชันต่างๆ เช่นปุ่มรับสายวางสายสั่งการด้วยเสียง เพิ่มเสียงลดเสียง แล้วก็มีตัว Cruise Control ที่พวงมาลัยให้คุณลูกค้าแล้วด้วย คันนี้นะเขาได้เป็นปุ่ม Push Start ไปแล้วเรียบร้อยอ่าและยังจะมีระบบป้องกันต่างๆ ให้กับคุณลูกค้าด้วย ทั้งตัวป้องกันการลื่นไถลนะคะ แล้วก็จะมีการเซตเบาะเป็น Memory Package ให้คุณลูกค้าแล้ว เรียบร้อยสำหรับ คันนี้ คุ้มค่ามากๆ ก็ในส่วนของคอนโซลกลางเนี่ยเขาก็จะออกแบบมาด้วย piano black แล้วเรียบร้อย มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮ แล้วก็หน้าจอของเขาก็เป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาด เจ็ด นิ้ว รองรับได้ทั้ง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth ยู เอส บี แล้วก็เป็นแอร์แบ่งแยกอิสระซ้ายขวาให้คุณลูกค้าไปแล้วด้วยนะคะสำหรับคันนี้
Okay.
สวยงามมากๆนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวชาร์จไฟ สิบสอง โวลต์ให้ด้วย แล้วก็ช่องเสียบ ยู เอส บี และยังไม่พอเท่านั้นค่ะ ในส่วนของคอนโซลกลาง ก็ยังมีที่เก็บของขนาดใหญ่เลย เป็นที่พักแขนได้ด้วย แล้วก็สามารถเก็บของได้เยอะมากๆเลย แล้วก็มาดูในส่วนของเบาะก็เป็นเบาะหนัง ตัวนี้เขาจะออกแบบมาสปอร์ตมากๆ
Okay.
โอบอุ้มกระชับนะคะ กายของคุณลูกค้าแน่นอนนะคะ เวลานั่งไปเดินทางไกลๆเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวแบบว่าจะมีอาการปวดเมื่อยเลย เขาจะโอบกระชับเราเลยนะคะ ในส่วนของเบาะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูในส่วนของแถวที่สองดีกว่าว่านั่งสบายแค่ไหนค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลย ในส่วนของด้านท้ายด้านหลังก็เป็นเบาะหนังสภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากสวยงามเลยนะคะ แล้วก็มีในส่วนของอ่าตัวนี้ด้วยนะ เป็นที่พักแขนให้คุณลูกค้าแล้วเรียบร้อย
Okay.
ในกรณีถ้าไม่มีคนนั่งตรงกลางนะ ก็สามารถใช้เป็นที่พักแขนได้ และยังไม่พอเท่านั้นสามารถวางแก้วได้ถึงสองตำแหน่ง แล้วก็มีแอร์ด้านหลังให้คุณลูกค้าไปแล้ว พร้อมกับช่องเสียบไฟอยู่อ่าช่องเสียบ ยู เอส บี แล้วเรียบร้อย สำหรับรถคันนี้เหมาะกับคุณลูกค้าที่กำลังมองหารถที่มีค่อนข้างขนาดใหญ่ เพราะมีรูปร่างกว้าง นั่งสบายมากๆ และอีกอย่างราคาไม่แรงด้วยสำหรับคันนี้ราคาอยู่ที่ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท หรือผ่อนเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเท่านั้น ผ่อนยาวๆ แปดสิบสี่ งวดสบายๆเลย นึกถึงรถมือสอง นึกถึงเก่งพระรามเก้า ซื้อไปใช้ไม่ต้องซ่อมต้องเก่งพระรามเก้าเท่านั้นค่ะ แล้วยังไม่พอเรายังมีรับประกันสูงสุดให้ สาม ปีเต็มหลังการขาย ใครที่สนใจสามารถกดติดตามแล้วก็ ติดต่อได้ที่คอนแทคด้านล่างเลยนะคะ แล้วก็ก่อนจากกันวันนี้มีรบกวนลูกค้าทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็เจอกับมิ้นอีกทีในคลิปหน้านะคะ วันนี้มิ้นขอตัวไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ